Good morning อรุณสวัสดิ์อีกแล้วครับ นี่เรากำลังจะเดินจากบ้านเราไปสถานีเอจิโกะยูซาวะ
อืม
แน่นอนไปสถานีแบบนี้ไปเที่ยวอีกแล้ว
เย้
<laughs> วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปเที่ยวโยโกฮาม่ากันนะครับ
ที่เราแบบไปแบบจากบ้านเราแล้วไปโยโกฮาม่าเลยเนี่ยก็เพราะว่าเรามีบัตรโตเกียวไวพาสด้วยนะคะ
เออ สะดวกมาก เหมาเหมา
ใช่
จัดไปเผื่อใครไม่รู้ไปไหนดีนะฮะ
เออ
ก็โยโกฮาม่าก็เป็นอีกที่ที่แนะนำ
คือไปแล้วคือคุ้มเลยค่าบัตร <laughs> เออ
ใช่ คุ้มมาก เพราะจากบ้านเราไกลมากนะฮะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ครับผมมีงานคริสต์มาสที่โยโกฮาม่าด้วย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฉลองคริสต์มาสกันนะครับ ร้องเพลงหน่อย We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ร้องได้แค่นี้แหละ ไปขึ้นรถไฟชิงคังเซ็นไปโยโกฮาม่ากันเลยครับ เราขึ้นสายนี้กันไปโตเกียวนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนสายไปโยโกฮาม่านะครับผม มาถึงสถานีโตเกียวแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสายนี้ เคฮินโทโฮคุไลน์นะครับ นั่งไปประมาณ สี่สิบ กว่านาทีก็จะถึงสถานี sakuragicho นะครับ นี่เลย โอ้โห ยาวเฟ้ย ถึงสถานี เจ อาร์ sakuragicho แล้วนะครับ โยโกฮาม่าแล้วครับเชฟเอมี่
เย้
เย่ ด้านหลังนี่นี่นี่กระเช้ากอนโดล่าอันใหม่นะครับ
แล้ว
นี่ โอ้โห เขาเรียกว่าโยโกฮาม่า air cabin นะ เดี๋ยววันนี้อาจจะนั่งลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงของใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ Shake Shack แน่นอน
อืม
ร้านเบอร์เกอร์ที่เราไม่เคยพลาด ใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นว่าเรากินร้านนี้เหมือนกัน
มาทีไรโยโกฮาม่าก็คือต้องมากิน Shake Shack
<laughs> ที่จริงมันมีสาขาอื่นด้วยแต่เราไม่ค่อยได้ไปอย่างรปปงงิอะไรเงี้ยนะ แต่โยโกฮาม่าเรามาแล้วเอ้ยมันก็ร้านใหญ่ดีมีที่นั่งกินง่ายอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ใช่
โอเค เดินไปทางนั้นกันไปกินข้าวเที่ยงกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องกระเช้ากอนโดล่านะฮะ
ครับ
หนทางไปตรงแลนด์มาร์คทาวเวอร์กับการกินเบอร์เกอร์นี่คือต้องไปเดินไปทางฝั่งนู้นนะครับ ยาวๆ ซึ่งก็จะมีบันไดเลื่อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวสวย ถ้าเกิดผ่านกลางคืนก็จะเห็นวิวชิงช้าสวรรค์ติดไฟด้วยนะครับ เราเข้ามาในห้างแลนด์มาร์คแล้วนะฮะ ก็พอดีมันมีงานคริสต์มาสที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะ เขาบอกแฮร์รี่พอตเตอร์มินาโตะมิไรคริสต์มาสนะครับ นี่ก็จะมีต้นคริสต์มาสอันนี้ แล้วก็แค่อยากรู้ว่าอันไหนคือแฮร์รี่พอตเตอร์ อ๋อ นี่นี่มีจดหมายฮอกวอตส์อ๋อ นี่ เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันถ้าเกิดเดินผ่านนะครับ แล้วก็ตรงกลางห้างนะครับ ก็จะมีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นิดนึงนะฮะ เพราะว่านี่จะมีแบบพวกเหล่าพ่อมดนะฮะ นักเรียนพ่อมดขี่ไม้กวาดลอยอยู่นะครับ เป็นป้าย เห็นไหมครับ นี่ นักเรียนเวทมนต์ขี่ไม้กวาดลอยอยู่รอบๆต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ต้นคริสต์มาสก็ใหญ่อยู่นะ ใช้ได้เลยอะต้นคริสต์มาสก็จะอยู่ตรงกลางห้างเลย แล้วก็จะมีแบบประดับธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นิดนึงนะฮะ ก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ไหมเชฟ
อืม แต่แค่นี้เองอะ ก็แอบรู้สึกแบบ
เออ
เฮ้ย โปรโมตตั้งเยอะ
เออ ไม่เป็นไรเดินผ่าน
<chuckles>
เดินผ่านเฉยๆ
เออ
<laughs> เราก็มาชมวิวหน่อยๆ
แต่แต่เราเราเดินผ่าน เราไม่ได้ตั้งใจจะมาอันนี้
เออ ใช
เราไปอีกที่หนึ่ง
่ ใช่ แล้วก็อยากจะบอกครับนี่ เอ็มใช้สายห้อยคอของ
อ้าว
Japanmase ด้วย
ก็ใช้มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่แค่ไม่ได้พูด
ใช่ ก็คือแบบใครที่แบบเดี๋ยวนี้มันมี pass ใช่ไหม เจ อาร์ Tokyo Wide Pass มันเป็นตั๋วเหมือนชิงคังเซ็นอะ
อืม
ก็คือ อะ ใส่พวกแบบว่าสายคล้องคอไว้จะได้หยิบสะดวก
ใช่แล้ว
นะแล้วมัน
ช่วงระหว่างที่แบบต้องนั่งรถไฟเปลี่ยนรถไฟอะไรเงี้ยต้องใช้ตลอดไง
อืม ครับ
ก็ระวังหายใช่ไหม
เออ
ก็เลยเออเนี่ยแหละคล้องคอไว้เลย
แล้วก็พวกตั๋วชิงคังเซ็นจองที่นั่งมันก็จะได้แบบเห็นได้ชัดด้วย
ใช่แล้ว
จะได้ดูง่ายๆไม่ต้องหยิบเข้าหยิบออกนะครับ
อืม ใช่ พอเราไม่ใช้แล้วเราก็สามารถเก็บเข้ากระเป๋าได้
โอเค แล้วก็มีโซนขายของอีกหน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็จะขายของเกี่ยวกับพวกแฮร์รี่พอตเตอร์นะ อย่างเสื้อ เสื้อคลุมอะไรเงี้ย ก็มีขายนะฮะ ไม้คทา พวงกุญแจอะไรเงี้ยครับ มีตั้งแต่เสื้อคลุมนะฮะ แล้วก็มีแบบครีมทามือ มีผ้าเช็ดหน้า ผ้าพันคอลายต่างๆนะครับ ที่เป็นแหม ทั้งแบบสลิธีรินนะฮะ กริฟฟินดอร์ก็มานะฮะ ต้องดูอันนี้คุณผู้ชม มีนกฮูกด้วย
โอ้ยเต็มเลยนี่ไงที่บีซื้อไปแล้ว
มีตัวนี้ด้วย เฮ้ย เต็มเลย อันนี้มีตัวสีนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
เฮ้ย น่ารักมากเลยอันนี้
ฮัลโหล
เต็มเลยอ่ะ ตุ๊กตาชอบมากเลย ถึงแล้วครับคุณผู้ชม มื้อเที่ยงของเรา Shake Shack Shake Shack นะฮะ ดูเหมือนจะไม่มีที่นะเนี่ย แย่ละ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กินหรือเปล่านะครับ มาแล้ว รอประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะฮะ
กว่าจะได้กิน
ในที่สุดครับนี่ฮะ signature เป็นเฟรนช์ฟรายราดชีสนะฮะ เยิ้มๆ แล้วก็ดูเบอร์เกอร์ครับ เนื้อปริ้นออกมาเลย โอ้โห เห็นแล้วหวานปากมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะกินมื้อเที่ยงกันสักพักหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยเดินเที่ยวกันก่อนต่อนะ หลังจากนี้นะครับ คิดถึงมากเลยครับ เนื้อ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆนะฮะ นี่มันก็จะมีให้เลือกแบบ single double triple ด้วยนะฮะ
อืม
นะ ใหญ่จัด จัดไปครับเชฟ
ทำไมน้ำมันแบบรู้สึกมันมีกลิ่นมัสตาร์ด
เหรอ เป็นผสมแบบผลไม้รวม <laughs> ส่วนของจากนี่ต้องสไตล์อเมริกันต้องเป็นมิลค์เชค
อืม เปรี้ยว
เรากินมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้ว อิ่มไหมครับเชฟเอมี่
ๆอิ่มนิดหน่อย
อิ่มนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปตรง Red Brick Warehouse กันนะฮะ เขาเรียกว่าไงนะเอ็ม <laughs> อากาเรงกะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก
อาคาเรนกะโซโกะ
ภา ภาษาอังกฤษก็คือ Red Brick Warehouse
อืม
เป็นเอ่อ
เป็นตึกอิฐแดง
โกดังอิฐแดงใช่ไหมเออ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นมีงานคริสต์มาสนะฮะ เดี๋ยวเราจะตกลงกันแล้วเดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นนะฮะ เลยเอ่อชิงช้าสวรรค์ไปนะครับ
อืม
แล้วก็เดินไปอีกพอสมควรเลยอะ
อืม
ตอนแรกว่าจะนั่งกระเช้ากอนโดล่าไป แต่ว่าดูจากเวลาแล้วเดี๋ยวเรานั่งขากลับแล้วกัน น่าจะเหนื่อย
อืม
นะครับ แล้วจะได้วิวไฟด้วย
ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันก่อนนะครับ เราก็กำลังเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่หลงแน่นอนก็เดินตามฝูงชนไปนะครับจะอยู่ด้านไกลๆพ้นๆตรงนู้นเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรานั่งกระเช้ากอนโดล่ามานะฮะ ก็จะมาโผล่แถวๆด้านหลังชิงช้าสวรรค์อันนี้นะครับ พอเพื่อนๆถึงสะพานข้ามแยกวงกลมแบบนี้ก็แปลว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ ด้านหน้านั้นเลย เห็นไหมครับ อิฐแดงตรงนั้นแหละครับ ที่เราจะไปกันที่จัดงานคริสต์มาสโหทางเข้าตอนกลางคืนน่าจะเท่มากเลยนะฮะ เพราะมันมีไฟมีเสียงอะไรด้วยนะฮะเนี่ย โห เนี่ยมีเสียงเพลงบรรเลงด้วยนะครับ เราถึงแล้วครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นอาคารแบบตึกอิฐแดงนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่งานเนี่ยก็คือมีจัดเป็นลานไอซ์สเก็ตด้วยนะครับ ปีนี้ธีม Dance with Ghosts นะฮะ หรือว่าเต้นกับผีนะครับผม <laughs> ทำไมต้องเต้นกับผี
นั่นน่ะสิ
เอองงเลย นี่นะฮะ ก็คือจ่ายค่าเข้าตรงนี้ได้นะครับ ผู้ใหญ่ เจ็ดร้อย นะฮะ เจ็ดร้อย เยน แล้วก็จะได้เข้าไปเล่นด้านในได้นะครับ โอ้โฮ คนเยอะมากเลยอะ โอ้โฮ นี่คือลานไอซ์ตรงนู้นนะฮะ นี่ ด้านหลังนะฮะ ก็คือบริเวณลานไอซ์สเก็ตนะครับ ก็ถือว่าจริงแล้วมันไม่แพงเลยนะ เจ็ดร้อย เยนน่ะ แล้วมันก็รวมค่าเช่าแล้วให้ถุงมือด้วย
อืม
ก็เออ make sense มาก ราคาพอๆกับไทยเลย
เข้าไปเบียดกันอยู่ข้างใน
เออ แต่ว่ามันเล็กหน่อย แล้วคนมันเยอะนะฮะ
ใช่
ถ้าเกิดมาวันธรรมดาคนน่าจะน้อยกว่านะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ ใครอยากเข้างานคริสต์มาสนะฮะ ก็ไปสแกนตั๋วเข้าได้นะครับ ปีนี้งานคริสต์มาสที่นี่นะฮะ ก็คือมีค่าเข้าด้วย ห้าร้อย เยนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีโค้ดผ่านแอปเนี่ยก็จะเหลือแค่ สามร้อย เยนเป็นค่าเข้านะครับ แต่ค่าเข้าเขาจะระบุเวลาด้วยนะว่าเข้าได้ตั้งแต่กี่โมง เออ แต่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือออกกี่โมงก็ได้จนกว่าเขาจะปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปสแกนตั๋วเข้ากันดีกว่าฮะ เดินมาถึงทางเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวด้านซ้ายมือเนี่ยคือต้องสแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่เขามี Product หรือว่าสินค้า original ด้วยเป็นแก้วคริสต์มาสของชื่องานนี้นะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันดีกว่า เราเข้ามาด้านในแล้วนะฮะ ตรงนี้ริมอ่าวโยโกฮาม่า แล้วเราก็จะได้ตั๋วใบนี้เขาบอก ถ้าเกิดออกไปแล้วก็คือต้องใช้ตั๋วนี้นะครับ อย่าทำหาย งานวันธรรมดาถึง สามทุ่ม วันหยุดถึง สี่ทุ่มนะครับ แล้วก็งานจะมีถึงวันคริสต์มาสนะฮะ เท่านั้น วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมวันสุดท้ายนะครับ ส่วนด้านหลังของเชฟเอมมี่นะฮะ ก็คือโซนนั่งกินซึ่งแน่นไปด้วยผู้คนมานั่งปิกนิกกันนะฮะ
อืม
บางคนก็ไม่ไหวก็มานั่งกับพื้นก็มีนะฮะ
บางคนคือมาตั้งแต่เช้านอนอยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็นั่งกินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็น
อืม ครับอืม
ดินเนอร์กินเบียร์ต่อ
อะไรจะขนาดนั้น แต่วันอาทิตย์ก็ไม่แน่นะ คือแบบเป็นวันที่ครอบครัวพาน้องๆ เด็กๆ มาวิ่งเล่นกัน
พาน้องหมามาวิ่งเล่นด้วย
น้องหมาด้วย อา ลูกๆ หลานๆ มาวิ่งเล่นด้วยแต่ถ้าเกิดมาวัน
เออ
วันธรรมดาน่าจะคนน่าจะน้อยกว่านี้นะ
อืม
อืม แต่นี่วันอาทิตย์นะครับ คนอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะ
ใช่แล้วครับ
ก็จะสังเกตว่าจะแบบเน้นเป็นกลุ่มครอบครัวเสียเยอะเลยนะครับ โอ้ นี่ แต่มันก็สวยดีนะ เดี๋ยวเดินไปดูรอบๆกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้คือจุดถ่ายรูปที่จะมีต้นคริสต์มาสต้นเดียวในงานนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าขนาดต้นมันเล็กลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะเคยมาเมื่อประมาณ ห้า ปี หก ปีที่แล้วนะ เออ แต่ว่า เออ ใครอยากถ่ายรูปก็คือไปต่อแถวได้ มันจะมีรูปหลายๆโซนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีกวางกับซานตาคลอสสีขาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนพระเยซูมาเกิดนะ อันนี้ใช่ไหมพระเยซู อ๋อ มีฉากแบบนี้ เพราะคริสต์มาสเนี่ยก็คือศาสนาคริสต์นะฮะ ก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าพระเยซูมาด้วยนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีแบบบูธขายของมากมายนะฮะ แล้วก็โซนด้านนู้นมี Food and Shop เห็นเขาเขียนอยู่นะครับ อันนี้น่ารักมากเพื่อนๆ เป็นมัชเมลโล่เป็นหน้า snowman ด้วยอะ เออ แล้วก็มีแบบไส้กรอก มีอะไรอย่างงี้นะ มีของทอด เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างงี้นะครับ เฮ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ส่วนมากก็จะมีพวกแบบเบียร์ หรือของที่กินกับเบียร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อา อาหารทานง่ายๆกับแกล้มของทอดๆนะฮะ
ใช่
ก็ใครชอบแนวนี้ก็จัดไปครับ เบียร์มีขายทุกร้านเลยอยากจะบอก
แล้วคือมันแบบ outdoor ไงแล้วอากาศชิลๆเนาะกำลังดีแบบว่าลมมันไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ย
อืม เออ อืมอืม ไม่หนาวเลยอะจริงๆแล้วอืมอืมอืม
ก็คือแบบเย็นๆเบาๆอะไรเงี้ย ดีมาก
แล้วเขาตกแต่งร้านน่ารักมากดูข้างบนสิครับ ก็จะมีรูปปั้นซานตาคลอสเนี่ย โอ้โฮ มี snowman มีกวางนี่ ต้องพูดว่าไง โฮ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  Merry Christmas โฮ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 อย่างเงี้ยนะ
อ๋อโฮโฮโฮอย่างเงี้ยเหรอ
เออ โฮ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 
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เออ เพราะว่า อ่า เปล่าที่โฮโฮก่อนเพราะว่าลุงซานตาคลอสมีอะไรติดคออยู่ <coughs> เป็นการวอร์มเสียงก่อน
เพราะหนวดเฟิ้มติดปากเลยแบบ
เออ
พูดไม่ได้อย่างเงี้ย
โฮโฮโฮใช่เปล่าเป่า เป่าออกมาก่อน <chuckles> เราเข้ามาด้านในโซน Food and Shop นะฮะ ตรงนี้ก็ยังเป็น layout เหมือนกับปีก่อนๆหน้านี้ ตั้งแต่ก่อนโควิดมานะฮะ ก็คือด้านสองฝั่งข้างทางเนี่ยก็จะเป็นแบบร้านขายของมากมายนะฮะ ก็จะมีแบบของทำมือ handmade อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอันนี้ก็คือแบบ อุ๊ย อันนี้งานเซรามิกดูดีมากเลย นี่ดูสิ เป็นแก้วแล้วมีหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เฮ้ย น่ารักมากอันนี้ ก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยนะฮะ รู้สึกว่าทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเน้นเป็นพวกร้านค้า แต่ว่าฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบพวกร้านอาหาร ที่จะมีแบบไส้กรอก มีช็อกโกแลต อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ร้านนี้เจ๋งมากคนเยอะนะฮะ เขาเขียนว่า Snow Dome ก็คือร้านนี้จะขายแค่ Snow Dome นะฮะ เนี่ย ก็จะมี Snow Dome เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โฮ ก็จะมี Snow Dome ตั้งแต่ไซส์เล็กจนไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ พันห้าร้อย เยนนะฮะจนถึงเก้าพัน
คนเล่นสกีอยู่ข้างใน
เยนนะครับ มาดูตุ๊กตาแนวโรมานอฟกันบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นตุ๊กตาที่มัน เขา เขาเรียกว่าตุ๊กตาเปล่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ากล่องหรือเปล่า ที่มันจะแบบมีกล่องเล็กๆ อยู่ในกล่องที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อะไรนะ
ตุ๊กตาแม่ลูกดก
เออ ตุ๊กตาแม่ลูกดก ตกลงมันเป็นตุ๊กตาใช่ไหม
ที่มันเปิดออกมาแล้วมันก็จะมีตัวออกมาอีกแล้วก็ตัวออกมาอีกอย่างเงี้ย
เออ จากนึกว่ามันเป็นกล่อง
มันเป็นกล่องนั่นแหละแต่ว่าคือก็คือใส่ของได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยใส่กันอารมณ์แบบตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อา เออ เนี่ยมันก็จะมีแบบน่ารักมากเลยนะจริงๆแล้วดูสิเพื่อนๆ มีลายแพนด้าลายแมวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอ้โฮ สีสันเพียบเลย ดูดีอะ ปกติมันจะดูน่ากลัวๆนะ จากรู้สึกกลัวพวกนี้ <chuckles> แต่พอดูนี้แล้วมันดูน่ารักแอ๊บแบ๊วอะ เนี่ยเห็นตุ๊กตา เอ๊ย เป็นพวกแมวอะไรอย่างเงี้ย สองพันห้าร้อย เยนนะครับ ส่วนบูธข้างๆก็เจ๋งดีนะเนี่ย มันเป็นเหมือนบ้านอะ เฮ้ย แล้วดู โอ้โฮ นี่เขาซื้ออันใหญ่ โอ้โฮ สุดยอด อันนี้เจ๋ง แล้วก็มีแบบเป็นคฤหาสน์ เป็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ โอ้โฮ เต็มเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย เขาถักๆเป็นตัวโนมนะ มันตัวโนมหน้าดำ อ๋อ หัวมันอยู่ข้างในนะ
เออ
เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย แล้วมันจะมีหลายแบบมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะแบบมีของตกแต่งแบบคริสต์มาสนะครับ พวกแบบห้อยๆเป็นวงๆนะครับ แล้วก็เอ็มบอกจะได้กวางกลับบ้าน กวางเหมือนจริงมาก <chuckles> อันนี้ก็คือ ห้าพัน นะครับ อืม สีทองสวยดี อันจิ๋วๆก็มีนะ อะไรอย่างงี้นะ ตอนแรกก็แบบ เอ๊ะ กะว่าจะไม่ได้กินอะไรแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว เฮ้ย ไหนๆเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลยหาอะไรกินกันหน่อยนะครับ ของเอ็มก็เลยสั่ง Churros ไปเป็นแบบ เป็น butter เป็นรส limited ของร้านนี้นะครับ แล้วก็หลังจากสั่งแบบไส้กรอก มาถึงนี่แล้วไม่กินไส้กรอกได้ไง
ไส้กรอกเยอรมัน
ใช่ แถมเป็นไส้กรอกแบบขดๆ
<chuckles>
เป็นทอร์นาโดด้วย
อ่า
อา เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงครับ
เหมือนไส้อั่ว
เออ โอ้โฮ พูดแล้วเสียของหมดเลยโอ้โฮ
เอ้ยทำไมไส้อั่วก็อร่อยเออ
รู้แต่แบบอารมณ์แบบฝรั่งๆหน่อย ไม่ใช่ไส้อั่วอะโอ๊ย
เอ๊มาดูกันไส้อั่วบ้านเขาบ้านเราเป็นไง
<chuckles> <laughs> เอามาดูหน่อยของเอ็มเป็นไงฮะ นี่ชูโรสแบบเนย ดูมันสีเหลืองๆนะ แล้วก็เหมือนกับซี่ๆมันเยอะดีนะ เจ้านี้ ไม่รู้รสชาติเป็นไงนะฮะ ค่อยว่ากัน แต่ว่ามาดูไส้อั่วดีกว่า เจ๋งว่ะ ตกใจอ่ะ
ใช่ไส้กรอก
โอ้ย ไส้กรอกมันเล็กมากเลยเพื่อนๆ นี่คือถุงแบบขนาดใส่เบอร์เกอร์ปกตินะ
อืม
นี่คือมันจิ๋วเดียวเองอ่ะ
ใช่
แล้วเขาก็ใส่มะเขือเทศมาข้างในให้ด้วยนะฮะ หวังว่ารสชาติมันจะดีนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันหน่อยนะฮะ เป็นไงครับเชฟเอมมี่ รสชาติ
รสชาติจืดมากค่ะ
จืดเลยเหรอ
อืม แต่เขาโรยไอ้ผงๆมันก็แบบมีกลิ่นหอมๆ
นะ เออ
อืม หอมเนยๆเบาๆ
ก็พอไหวอยู่
ก็ได้อยู่
ได้ feel อยู่ ได้ feel คนเยอะมากินด้วยกัน
อืม ใช่
<laughs> มาฉลองคริสต์มาสด้วยกัน อ่า
แต่จริงๆร้านอื่นอาจจะอร่อยกว่าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
มันมีหลายๆร้านนะทุกคนลองดู
แล้วมันก็จะมีรสชาติแตกต่างกันนะ แต่ละร้านนะฮะ ต้องเดินเดินดูนะ
อืม มาดูซิอร่อยหรือเปล่า
ไส้อั่ว ไส้อั่ว อ่า โอ้โห มัน มันกลิ้งแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันหลุดออกมาแล้วอ่ะ
ไม่อร่อยแน่เลย เพราะมันเขาจิ้มซอสมะเขือเทศมาเลย แต่ไม่ชอบซอสมะเขือเทศ
อ้าว เขาราดมาให้เหรอ
อืม พูดตามตรงครับคุณผู้ชมครับ มันแบบสู้ไส้อั่วบ้านเราไม่ได้เลยโดยสิ้นเชิงครับ ไม่รู้ทำไม เออ <laughs> มันจืดมากเลยให้ตายเถอะ อื้อฮือ จืดสนิท เรียบร้อยครับ งาน Christmas Market ปีนี้ มีความรู้สึกว่ามัน drop ลงจากปีก่อนๆนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่แหละ ใครที่แบบอยากจะมา feel คริสต์มาส แต่ว่าเราจะไม่รอ light up ละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งห้างนี้กันแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นกระเช้ากอนโดล่ากัน ถ้าเกิดเราเดินกลับมานะฮะ ก็สามารถมาขึ้นกระเช้ากอนโดล่าได้อยู่ข้างๆห้าง World Porter ตรงนี้เลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเดินเมื่อยกลับไปที่สถานี sakuragicho นี่มุมนี้เห็นไหมฮะ กระเช้าสวยมาก ว้าว จริงๆแล้วต้องบอกนะว่าแบบเออกระเช้ากอนโดล่าที่มันอยู่ท่ามกลางเมืองแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ถือว่าแปลกประหลาดมากเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาแถวนี้แล้วก็พักที่มันใกล้ๆนะฮะ ก็จะมีโรงแรมตรงนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Navios Yokohama นะฮะ และข้างๆก็จะมี Appa Hotel ด้วย นี่ พักตรงนี้ก็สะดวกตื่นเช้ามาขึ้นกระเช้ากอนโดล่า มีห้างรอบๆนะฮะ ช้อปปิ้งได้นะครับ แล้วก็ไปตรงตึกอิฐแดงได้ด้วย เออ อันนี้แจ๋วเลยนะครับ สะดวกมาก คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้ากอนโดล่าอันนี้กลับไปที่ตรงสถานี sakuragicho แล้วนะฮะ ตอนนี้ช่วงเย็นนะฮะ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินน่ะ สวยมากเลย อาจจะได้วิวดีๆนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปกันนะครับ ก่อนขึ้นกระเช้าเอาอีกแล้วครับ มีอีกมุมหนึ่ง โอ้ย ตรงนี้สวยมากเลยนะเนี่ย เห็นวิวกระเช้ากอนโดล่าแบบชัดๆ เต็มๆ แล้วกระเช้ากอนโดล่าที่นี่มีไฟด้วยนะฮะ เท่มาก แอบตื่นเต้นแทนนะครับ นี่ เราจะได้ขึ้นกระเช้ากันแล้ว ปกติขึ้นแค่กระเช้าที่ลานสกี นี่เราจะขึ้นกระเช้าในเมืองโยโกฮาม่ากัน ริมอ่าว แม่ อ่ะ เดี๋ยวเขาบอกจุดขายตั๋วอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวเดินตรงไปทางนี้กัน ไปซื้อตั๋ว แล้วก็ขึ้นกระเช้ากันครับ เดี๋ยวเราต่อแถวกันก่อนนะครับ นี่เขาบอกว่า ยี่สิบ นาทีนะฮะ วันนี้กระเช้ากอนโดล่าช่วงเย็นวันอาทิตย์นะครับ เราซื้อตั๋วมาแล้วนะฮะ ก็ต่อคิวนะฮะ ขึ้นลิฟต์ต่อ อันนี้ตั๋วน่ารักมากเลย ลายไม่เหมือนกันด้วยนะ กลางวันกับกลางคืนแน่
ของเอ็มตอนกลางคืน นี่
ก็คือเที่ยวเดียวเนี่ยจะ หนึ่งพัน เยนนะครับ พอขึ้นมาชั้นสองนะฮะ เดี๋ยวจะสแกนเข้าเกตโดยใช้ คิว อาร์ Code อันนี้กัน แล้วก็ขึ้นกระเช้าแล้วนะครับ เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เอ่อ ปิ๊บ โอ้ โอเค ง่ายมาก ติ๊ดเสร็จก็เข้ามาได้เลยไฮเทคดีนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นกระเช้ากอนโดล่ากันนะครับ มาดูกันครับ กระเช้ากอนโดล่านะฮะ ก็คือตู้ใหญ่มาก นี่ ตู้รุ่นใหม่ คล้ายๆกับที่โนซาวะเลยนะฮะ ตู้
เออเอ็มว่ามันเหมือน
เหมือนกันเลยปะ เออ น่าจะเหมือนกับโนซาวะเลยนะ
ใช่
แล้วก็คือแบบ มันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันน่ะ เท่าที่ดูนะฮะ สวยๆ ตามเรียงคิวนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นข้างบนแล้วนะครับ อีกนิดเดียว ตอนนี้รอคิวก่อนนะครับผม แอบตื่นเต้นเบาๆนะฮะ คุณผู้ชม ตื่นเต้นไหมเชฟเอมี่
ไม่
ไม่เหรอ
ยังไม่ได้เข้าไปนั่ง
<laughs> ยังไม่ได้เข้าไปนั่งฮะ เฮ้ย แต่มันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับที่โนซาวะที่เราเคยถ่ายนะอันนี้ เออ
แต่ว่าโนซาวะกว้างกว่าหน่อย
อ่า เหรอ เหมือนโนซาวะว่ากว้างกว่าหน่อย อ๋อ เออเนาะ ไซส์อาจจะคนละไซส์กันนะ
อันนี้มันดูแบบ เรียว
เออ อันนี้จะจุได้คนได้น้อยกว่า แต่ว่ามันเป็นกระจกรอบๆเลยและกระจกสูงมากเลยนะครับ ถึงแล้ว ขึ้นกันดีกว่า ไซมัส ว้าว ว้าว
ๆเออ มันจะแคบกว่าโนซาวะนิดนึง
นิดนึง เออ แต่ก็ใกล้เคียงนะ แต่ว่า
เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่นั่งแอบสูงกว่าหน่อยนะ เอ้ยแบบแอบกว้างกว่าเวลาวางบอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยปะ
เหรอ อ๋อ
แต่ก็ไม่แน่ใจรู้สึกคล้ายๆกัน
เออ เออ อาจจะไซส์ใกล้เคียงกันนะนะ แต่
โอ้ได้นั่งแล้วรู้สึกโอ้ยสบายเนี่ย
คุ้มแล้ว
เดินมาทั้งวันเฮ้ยถือว่าคุ้ม
<laughs>
เพราะเรามาเดินเนี่ยมันเดินมาไกลเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดเดินมาจากสถานีเนาะซากุระกิโจก็คือ
เออ อืม ใช่
แต่ว่าตอนเดินมามันยังมีแรงไงยังโอเค แต่ว่าพอเดินกลับ
อืม อืม
อ่า นั่งดีกว่า
<laughs> เฮ้ย นี่ไปแล้วไปแล้ว อู้
<laughs> ว้า
อยากจะบอกว่าแบบคือกลางวันน่ะ
ว
น่าจะไม่ร้อนมากเพราะอะไร เพราะว่าเขาติดฟิล์ม
เออเนาะ
เห็นเนี่ย คือจริงๆมันไม่ได้มืดมากขนาดนี้นะ แต่ว่าเหมือนกับกระจกมันมีฟิล์มอ่ะ
อืม ใช
มั่นก็เลยแบบสลัวสลัวหน่อยนะฮะ โอ
เฮ้ยแต่ก็โอเค้อยู่นะ
โอ้ยนี่ไงมีไฟด้วย โอ้โห น่ารักมากเลย สวยมาก ว้าว คุณผู้ชม กอนโดล่าท่ามกลางเมือง เพิ่งเคยขึ้นครั้งแรก
เฮ้ยมีเพลงด้วยคุณพี่
เออ มีเพลงประกอบด้วยครับ แล้วก็ได้เห็นตึกด้วย โอ้โห สวยงาม สัญลักษณ์ของโยโกฮาม่า แต่ว่ามุมชิงช้าสวรรค์แอบเอียงไปหน่อยนะ มันเลยแบบมองไม่เห็นไฟเต็มๆนะ อืม
ใช่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตามตึกก็มีแบบไฟตกแต่ง
อืม ใช่ ถ้าเกิดรอมืดกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยก็อาจจะเห็นไฟชัดกว่านี้ขึ้นอีกนะฮะเพราะเราก็ไม่นึกว่าแบบ
ใช่แล้ว
เอ้ย กระจกมันจะมีฟิล์มนะเนี่ย อืม
เออ
มันเลยแบบกึ่งๆดำ
แต่ก็โอเคนะมันก็แบบเพราะว่ามันดูแบบทุกอย่างมันดูใหม่มันดูไฮเทคอะไรเงี้ยมันดูทันสมัย
ๆอืม อืม อืม นี่ถ้าเกิดเราไม่ไม่นั่งกระเช้า
แปลกดี
เราก็คงเดินอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เออ
เดินไปถึงฝั่ง <laughs> เออ
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โห สวยอ่ะ
อืม
มันเร็วมากเลยครับ <laughs> ถึงแล้ว
ถึงแล้
<laughs> ทำไมเขาวิ่งเร็วจัง
ว
โอ้โห นี่ยังไม่ทันดื่มด่ำเลย
แต่มันแบบ smooth มากนะแอบบอกไว้ก่อนว่า
แป๊บเดียวอ่ะ
smooth กว่าที่กาล่าเพราะว่าไอ้รอยต่อมันไม่มีกระจุกกระจักอะนึกออกปะ
รุ่นใหม่ไง เหมือนโนซาวะเนาะอืมอืม
รุ่นใหม่รุ่นใหม่คือลื่นปืนลื่นปืนเลย
เออ มันนุ่มมาก
ใช่
ก็มาสัมผัสบรรยากาศนั่งกระเช้าในเมืองได้ที่นี่นะฮะ
อืม
โห แต่มันเร็วมากเลย ห้านาทีเองวะเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะมั้งเออนะฮะ
เร็วมาก
เออ
เออแต่ก็โอเคนะได้เห็นแบบโยโกฮาม่าชัดๆว่าแบบเออสภาพแบบเมืองเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย อืม อืม ใช่
ก็ดี
เมืองริมอ่าวนะตรงนี้
ใช่แล้ว
ถึงแล
ถึงแล้วค่ะ
้ว เตรียมตัวลงครับ เร็วจังเอ้ย ตรงนี้พนักงานใส่หมวกซานต้าคลอสด้วย
อืม
ถึงเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้อยู่หน้าสถานี sakuragicho แล้วนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าโอเคนะ ก็คือเที่ยวเดียวเนี่ยก็คือราคา หนึ่งพัน เยนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อแบบ round trip ไปกลับเนี่ยก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะฮะ
อืม
ก็คุ้มค่ามาก แล้วเขาจะมีแบบจัดเซตด้วยนะ ก็คือค่าตั๋วกระเช้ากอนโดล่า แล้วก็มันจะมีค่าชิงช้าสวรรค์ด้วย ในราคาที่บวกเพิ่มไปอีกนิดเดียวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ยังไงใครสนใจก็ลองมาดูได้ แล้วก็สะดวกดีไม่ต้องเดิน
เออ
ใช้เงินแก้ปัญหา
<laughs> เขาเรียกได้ได้ชมวิวชมวิวเออ
<chuckles> เอ อสวยๆนะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะคุณผู้ชม
ใช่
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ มุมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะที่ เอ่อ เป็นไฮไลท์ของโยโกฮาม่านะครับ เพราะว่าชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็จะเห็นแบบว่าเปิดไฟ ระยิบระยับวิบวับไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่แบบ เอ้ย ยามค่ำคืนเนี่ยมีสีสันมากๆ ใช่ไหมคะเชฟ
ใช่
นะ ยังไงแบบเหมือนโรแมนติกมากเลย แล้วก็แบบ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่นับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเยอะขนาดนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเรามองในฝั่งนี้ก็รู้สึกว่า โรแมนติกอยู่ <laughs> แต่ถ้าเกิดมองกลับไปปั๊บเนี่ยนะฮะ ก็โอ้ คนเยอะจัง <laughs> คุณผู้ชมครับ
คนเยอะมาก
พอดีเราเดินกลับมาจะมาช้อปปิ้งห้างนี้ ชื่อว่า Mark East นะฮะ ตรงแถวๆ Shake Shack นะครับ ก็เลย เอ๊ะ เดินผ่าน Illumination เออ เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูก็ สวยดีนะเนี่ย ดูสิ ไฟมันแบบอลังการงานสร้างมาก นี่ เวลาช่วงปีใหม่ที่ญี่ปุ่นก็ชอบมี Illumination แบบนี้ตามที่ต่างๆนะครับ ยังไงก็สามารถลองแวะมาดูได้ สวยๆทั้งนั้นเลย ว้าว แล้วตรงนี้คือหน้าห้างนะครับ โอ้โห สวยมาก คือจริงๆมองด้วยตาเปล่าเมื่อกี้มองดูยังไงก็แบบ เอ๊ะ มุมแปลกๆ แต่พอเห็นมีตากล้องมายืนแถวนี้แล้วลองมาใช้กล้องถ่ายดู เออ มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย งามๆเลยครับ แวะเข้าห้างช้อปปิ้งนิดหน่อยครับ เผอิญกำลังหาจอแดนที่เพิ่งออกคู่นี้อยู่พอดีซื้อไม่ทัน ร้านนี้เหลือพอดีเลย ถอยรองเท้าเรียบร้อยนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ถอยเสื้อผ้า จี ยู มาอีกเหมือนกัน โห ห้างนี้มีแต่แบบของให้ได้ช้อปปิ้งนะครับเนี่ย โยโกฮาม่ามาทีไรซื้อของทุกทีเลย <laughs> อ้าว คุณผู้ชมอาหารเย็นมื้อนี้เรากลับมาอีกแล้ว Shake Shack คนน้อยลงนะฮะ แต่ก็นั่งเต็มร้านอยู่นะฮะ อ้าว ไป cheat day จัดไปเชฟเอมี่ cheat สุดๆ
กินอีกรอบ
ไปลุย มีที่ว่างหนึ่งที่รีบไปจองกัน
ไก่ทอด
cheat day อีกแล้ว มื้อที่สอง Shake Shack นี่คือมื้อเย็นจริงๆนะ นี่เห็นไหมมืดตื้อๆข้างนอกนะฮะ อุ้ย เหมือนเดิมครับผมพี่น้องเบอร์เกอร์
เดจาวูหรือเปล่าเด
เออนี่สั่งเหมือนเดิมมากยกเว้นน้ำที่เปลี่ยนไปรอบนี้เป็นโค้กแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอ็มบอกเอ็มจะกินไอติมด้วยนะฮะ เพราะมีคนจากอเมริกาบอกมาบอกว่าต้องกินไอติมไอติมอร่อยให้ดูความเยิ้มของชีสที่อยู่บนเฟรนช์ฟรายครับคุณผู้ชม อือหือ ชีสมันเยอะเหลือเกินเฟรนช์ฟรายก็ชิ้นใหญ่เหลือเกิน อะไรมันจะทรมานท้องขนาดนี้ พอเราเดินออกมาด้านนอกตึกฮะตรงนี้เราเพิ่งสังเกตไม่รู้ว่าเรามากี่รอบแล้วก็เราก็เลยไม่เคยสังเกตสักที นี่ คือมันเหมือนกับ เป็นเหมือนคลองอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่นะมันมีบันไดลงไปเขาดีไซน์มาให้เหมือนกับตรงกลางของเรือนี่ ที่แบบมันจะเป็นแบบ ที่โล่งตรงกลางอะนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบเหมือนลายเรืออยู่ตรงนั้นนะฮะก็คือลงไปเดินเล่นได้แล้วก็มีทางเข้าห้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัดแต่งไฟสวยดีนะ นี่โอ้โหแล้วก็มี illumination บนถนน ตอนนี้จะเดินทางนี้กับสถานี sakuragicho กันนะครับ โหไฟสว่างมากเลย ไม่ต้องกลัวเลย ว่าแบบจะมืดและน่ากลัวนะที่ญี่ปุ่นนี่คือสว่างสุดๆถึงมืดก็ไม่น่ากลัวจริงๆแล้ว <chuckles> ฮะ
ถ้าจริง ถ้าเกิดไม่มีไฟก็ไม่น่ากลัว
เออถ้าไม่มีไฟก็ไม่น่ากลัว
พูดแล้วงง
พูดแล้วก็งงใช่ไม่พูดดีกว่าเราเดินไปที่สถานีกันครับนี่คือเมาเบอร์เกอร์
ๆเออแน่นมากชีสมันแบบขึ้นมาที่คอแล้ว
กินแช็กๆไปสองมื้อโอ้
ชีสมันแน่นเขาให้ชีสแบบเยอะมากอะ
เต็มๆเออนะ
เน้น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 ๆเออเออเออ
อ้อ แล้วลืมบอกไปว่าว่าจะกินไอติมซะหน่อยสุดท้ายคือเอ็มไม่ไหวแล้ว
<laughs> เฉลย ไม่ไหวแล้วคือขนาดไอ้เฟรนช์ฟรายที่เหลืออะจากบอกว่าคือเป็นส่วนที่จากแบ่งมาให้เอ็มเอ็มแบบว่าไม่ไหวแล้วจริงๆถ้ากินไอศครีมอยู่นี่ก็คือน่าจะเดินไม่ไหวแล้ว
<giggles> นั่นน่ะสินะ
ใช่
เออ
และแล้วก็ต้องปิดคลิปกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
ใช่เพราะเดี๋ยวอย่างที่บอกคือเราจะเดินตรงไปที่สถานี sakuragicho
อืม
ที่นั่นเราจะนั่งรถไฟไปนะครับแล้วก็อ่ากลับบ้านไปที่สถานีโตเกียวแล้วก็นั่งชินคังเซ็นกลับกันนะครับผม
กลับบ้าน อ่า สุดยอดมากทุกคนคงแบบว่าถ้าใครรู้ระยะทางนะคะ ว่าบ้านอยู่ตรงไหนแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ภายในแบบเช้าเย็นกลับ <laughs>
อืม ฮะ อืม อย่าเรียกว่าเช้าเลยเราออกมาก็เก้าโมงสิบโมงแล้วอะอืม
เอ้ย อ่ะก็แบบสายๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมีชินคันเซ็นมาทำให้ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ง่ายมากขึ้น
เออ
ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนมันก็สามารถได้ลิงก์กันหมดเลย
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะจริงๆแล้วใครที่แบบเฮ้ยมี เจ อาร์ Tokyo Wide Pass แล้วไม่รู้ไปไหนดี
อืม
ก็มาโยโกฮาม่าก็ได้นะ
อืม
ที่จริงมันก็จะมีที่เที่ยวหลายที่เลยนะครับที่จริงเรายังไม่ได้ไปที่แบบไม่ได้โชว์ในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะมีอ่ากันดั้ม
ใช่แล้ว อืม กันดั้มเบส
อ่า กันดั้มโยโกฮาม่าแฟคทอรี่
เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ใช่
ที่จะมีตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ตัวใหญ่ที่ยืนอยู่ริมอ่าวเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเหมือนใกล้จะเลิกแล้วนะครับ
ใช่แล้ว อ่า
ก็อันนั้นแหละก็เคยถ่ายคลิปมาแล้วก็เลยไม่ได้บอกและไม่ได้ไปในรอบนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็รวมไปถึงยังมีสถานที่อื่นๆอีกอย่างชินโยโกฮาม่าก็มีพิพิธภัณฑ์ราเมง
ใช่ อันนั้นก็เพื่อนๆอาจจะที่เคยมาอาจจะเคยมากันแล้ว
เนี่ยอืม ครับ
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างดังในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ราเมงอร่อย
ซึ่งคลิปนี้ที่ใหม่ก็คือเป็นกระเช้ากอนโดล่านั่นเองนะคะ
เผื่อว่าใครที่ยังแบบตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาดีอะไรเงี้ยก็ดูคลิปเราได้
ถูกต้อง อืม แล้วก็ช่วงคริสต์มาสก็จะมีงานคริสต์มาสที่ตึกอิฐแดงนะครับ
ครับผม
โอเค หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ และใครชอบช้อปปิ้งก็คือแบบ โอ้โหช้อปปิ้งให้เต็มอิ่มเลยนะครับ
ครับ
ก่อนจากกันฮะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งสารคามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปไหน
ไปแล้ว
เดี๋ยวติดตามนะครับ เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วมันหนาวมากลมมา
หนาวมากลมอยู่ดีก็มา
เออบ๊ายบาย วิ่งแล้ว